วันนี้เพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำไข่อบไมโครเวฟ ไข่แดงยางมะตูม ใช้เวลา หนึ่งนาที ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะ เรา ก็ใส่น้ำลงไปก่อน ใส่พอประมาณ ให้ถ้วยนี้มีน้ำเอาไว้ เพื่อที่เวลา ไข่สุกจะได้ ไม่ติดถ้วยนะครับ โดยที่เราจะใช้ไข่สองใบ เป็นไข่ไก่สองใบ ตอกใส่ไปพร้อมไปพร้อมๆกันเลย ถ้วยที่เราจะเอามาใช้นี่จะเป็นถ้วยที่ มีฝาปิดนะครับ แล้วก็ใช้กับไมโครเวฟได้ แล้วเมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็เอาไป ใส่ใน เตาไมโครเวฟ จากนั้นเราก็เซต เวลานะครับ สามสิบ วินาที โดยเราเลือกใช้โหมดอุ่นอาหารในการทำให้ไข่สุก แล้วก็จะต้องเปิด ฝาถ้วยทุกๆ สิบห้า วินาที เราจะเห็นว่าไข่ก็จะสุกตามช่วงเวลานะครับ อัน อันแรกก็คือ สามสิบ วินาที สี่สิบห้า วินาที แล้วก็ไปสุกได้ที่ที่ หกสิบ วินาที ครับดูก็จะออกมาหน้าตา สวยงามนะครับทั้งสองใบ จากนี้เราก็จะไป ตรวจสอบดูว่า ไข่แดง ข้างในเป็นยางมะตูม ขนาดไหน ครับเดี๋ยวเราลอง มาตรวจสอบกันดู เปิดขึ้นมาจะเห็นนะครับว่าการสุกของไข่ทั้งสองใบนี้ถ้าดูจากหน้าตานี้ หน้าตาจะเท่าๆกันนะครับ ครับไข่แดงก็เป็นยางมะตูมนะครับ ก็เท่ากับว่าวันนี้เราเสร็จ นะครับ ไข่อบไมโครเวฟ ไข่แดงยางมะตูม ใช้เวลาหนึ่งนาที เรายังได้ ซุปไข่มาทานด้วยนะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูนี้ ก็เหมาะสำหรับ ทำอาหารเช้า ทานกับขนมปังหรือทานกับข้าวอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ เราเจอกัน คลิปหน้าสวัสดีครับ เราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ